ไม่รู้อะไร เขาให้มารีวิว เดี๋ยวต้องลองรีวิวก่อนนะ อ๋อ ข้าวเหนียวสังขยานี่เอง สั่งได้เลยนะ Shopee ถ้ามี แต่ว่าครูเป็ดกินก่อน เด็กครับ ข้าวเหนียวสังขยาครับ อร่อย ครูตอนนี้ถ่ายอะไรต้องมีกินหรอครับ ครูอยากได้ยินเสียงเคี้ยวด้วยเดี๋ยวไมค์ใกล้ๆก่อน นี่ใช้ไมค์ด้วยนะ เสียงออกดีมากเลยเคยดูนะ เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเด็ก เดี๋ยว ขอเสียงหน่อย สวัสดีเด็กๆป .4 ป .5 แล้วก็ป .6 เด็กครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่อง รูปร่าง นะครับ รูปร่างเห็นไหมครับแล้วเราก็ทำรูปร่างของเรา ให้เป็นสีด้วยการเทคนิคดีดสีใช่ไหมครับ วันนี้ครูอยากสอนเรื่องรูปทรง รูปร่างรูปทรงต่างกันยังไงครับ รูปร่างจะเป็นอย่างนี้ครับ รูปร่าง จะเห็นแค่สองด้านก็คือ เด็กนะสาระหน่อยนะครับวันนี้ หลังจากกินข้าวเหนียวสังขยาจาก Shopee แล้วรู้สึกเก่ง จะเห็นแค่ด้าน กว้างกับด้านสูง นะฮะจะเห็นแค่ด้านกว้างกับด้านสูงวันนี้ ครูจะสอนเรื่องรูปทรง เริ่มต้นด้วยเรขาคณิตก่อนเลยครับ เด็กครับ เห็นไหมครับถ้าเรามองอย่างนี้ ระดับสายตาเราจะเห็นแค่กรอบตรงนี้ เนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกรูปร่าง แต่พอมันโดนแสงเงาพอเราเห็นความลึก พอเราเห็นความลึกของมัน เด็กรู้สึกว่ามันลึกเข้าไปไหมครับ นะครับดูใหม่อีกทีนึง เขาเรียกว่ารูปทรง นะครับนี่รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงวงกลม รูปทรงกระบอก นะครับกระป๋องน้ำเห็นไหมครับถ้าเราเห็นความลึกเห็นด้านบน เห็นด้านสูงเห็นด้านกว้างเรียกว่ารูปทรง สามเหลี่ยมก็เช่นกันถ้าเราเห็นด้านลึกเข้าไปนะครับ เขาถึงจะเรียกว่ารูปทรงเด็กครับวันนี้ครูมีงาน นะครับชิ้นหนึ่งนะครับให้เราศึกษาเรื่องรูปทรงเอาเรื่องสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่แหละครับรูปทรงเรขาคณิตนี่แหละเราจะได้เข้าใจนะครับเราจะได้เข้าใจเพราะทุกอย่างที่เราเห็นบนโลกใบนี้มันมาจากรูปทรงเรขาคณิตนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยแหละครับเขามีความคิดแล้วก็วิธีคิดของเขามาจากรูปทรงเรขาคณิตเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องรูปทรงเรขาคณิต เราก็จะทำอะไรต่อไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เราเห็นของเล่นเด็กๆอะไรเด็กๆมากมายนะครับ วันนี้ครูจะสอนเรื่องรูปทรงนะครับไม่ใช่รูปร่างนะครับแล้วสีที่ใช้ในวันนี้ สีที่ใช้ในวันนี้ก็คือครูใช้สี ชอล์กหรือเรียกว่าพาสเทลนะครับเป็นยังไงครับสีชอล์กเราใช้สีน้ำกันมาสีโปสเตอร์มา2 อาทิตย์แล้ว สนุกกันแล้วครับบางคนก็เริ่มหมดแล้วผมรู้ครูรู้นะครับผู้ปกครองครับ หมด ถ้ามีวิธีแก้อย่างเดียวครับถ้าหมดก็ซื้อใหม่ครับนะครับไม่ยากเลยนะครับไปร้านซื้อมาใหม่แต่ว่าวิธีการใช้อย่าใช้เยอะผมควักบอกแล้วว่าใช้นิดเดียวแล้วก็มาใช้จานสีนั่นคือการใช้สี คราวต่อไปกูจะสอนเรื่องค่าสีความเข้มอ่อนของสีแล้วก็แสงเงานะครับค่อยๆไปทีละขั้นนะครับแล้วเราจะเข้าใจเกิดมโนภาพเกิดจินตนาการจากในสมองส่วนชิ้นงานนั้นจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้ สอนเรื่องรูปทรง รูปทรงกระบอก เรียกรูปทรงได้ก็ต่อเมื่อเราเห็น ความลึกของมันนะครับทีนี้ มีส่วนหนึ่งครับ ที่จะทำให้เราเห็นความลึกของมันได้ดีที่สุดนั่นคือกำหนดได้เมื่อเราอยู่บนกระดาษแบนๆแบบนี้เราทำไงครับให้เห็นเป็นรูปทรงเด็กๆดู สมมติกูวาดสี่เหลี่ยมก่อนเป็นรูปร่าง หนึ่งสี่เหลี่ยม ครูทำไงให้สี่เหลี่ยมรูปร่างสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปทรงนะครับครูเพิ่มความลึกเข้าไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ครูได้รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วต่อไปรูปหนึ่งรูปทรงสามเหลี่ยมตรงนี้ดีกว่า รูปร่างสามเหลี่ยมก่อนเราขึ้นเป็นรูปร่างก่อน พอมันมีความหนามันมีความลึกเข้าไป มันก็จะเป็น เห็นไหมครับทีนี้ ลงสียังไงให้เห็นชัดขึ้น ลงสียังไงให้เห็นชัดขึ้นนะครับด้วยการเพิ่มแสงและเงาแสงและเงาครูยังไม่พูดเรื่องรายละเอียดนะครับไว้พูดวันหลัง พูดเรื่องความเข้มความอ่อนของสีเด็กครับหยิบสีขึ้นมา3สี ครูใช้สีเหลือง สีส้ม และสีแดง ครูใช้เหลืองส้มแดง เหลืองนี่ครูเรียกมันว่าสีอ่อน สีส้มเป็นสีกลาง สีแดงเป็นสีเข้มนะครับอ่อนกลางเข้ม นะครับให้คิดอย่างนี้นะครับครูลงสีไปที่เรากำหนดไว้เลย ว่าตรงไหนเราให้เป็นส่วนโดนแสงสมมติแสงนี่ก็คือแสงจากธรรมชาติก็เช่นแสงอาทิตย์ แสงไฟอะไรก็ว่าไปสมมติครูวาดดวงไฟไว้ตรงนี้หนึ่งดวง นะครับ แสงสาดลงมาทางนี้ อันนี้นะครับวิทยาศาสตร์นิดนึง นะครับ ส่วนที่โดนแสงมากที่สุดใกล้แสงมากที่สุดก็คือด้านบนครูลงสีอ่อนไปเลยครับ เห็นไหมครับและที่เข้มตรงนี้ เป็นแสงที่มัน เข้มขึ้นมาจากสีเดิมนิดนึงเป็นสีเทาๆนะครับแสง ออกกลางๆนะครับนี่ครูใช้สีแทนนะครับส่วนที่มันตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแสงเลยคือฝั่งนี้ นะครับป.4 ป.5 ป.6 น่าจะเข้าใจแล้วนะครับเรื่องอยู่ตรงข้ามกับแสงเด็กๆรอของไปตั้งกลางแดดดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าแสงเงามันเป็นยังไงนะครับ โอเคเห็นไหมครับ มันเกิดรูปทรงขึ้นมาแล้วนะครับโดยมีแสงสีอ่อนสีกลางสีเข้มมีความลึกนะครับนี่คือรูปทรงนะครับนี่คือรูปทรงที่เราควรจะรู้ทีนี้ เมื่อมีแสงมันต้องมีเงาอยู่ที่พื้นใช่ไหมครับมันถึงจะวางกับพื้นได้ ครูใช้สีเทาดีกว่า นะครับสีเทา ทำเงามันนิดนึง เด็กนี่เป็นใบงานนะครับเด็กดูนะครับเด็กต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ โอเค ดวงไฟอยู่นี่ ดวงไฟอยู่ตรงนี้ ดวงไฟอยู่ตรงนี้ สาดแสงมา หรือว่าดวงอาทิตย์สาดแสงออกมานะครับมาโดนกระทบ ตรงนี้ที่แรก มันหงายโดนแสงครับ เช่นนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยครับนี่เลยมันหงายโดนแสงตรงนี้สีอ่อน นะครับตรงนี้สีอ่อน อันนี้อยู่ตรงข้ามกับแสงอันนี้ก็จะเข้มหน่อยส่วนด้านนี้ จะเป็นสีส้มนะครับสมมติวัตถุนี้เป็นสีเหลืองนะครับสมมติวัตถุนี้เป็นสีเหลืองเด็กๆลองทำดูนะครับถ้าเป็นสีเดียวเดี๋ยวครูจะใช้สามเหลี่ยม อันนี้ ให้ดูนะครับใช้สีเดียวมีเข้มมีอ่อนยังไงนะครับ ส่วนที่โดนแสง จะเป็นสีอ่อนๆโอเคส่วนที่อยู่ตรงข้ามกับแสงจะเป็นสีเข้มนั่นเองนะครับ โอ้นี่เห็นไม่ชัดใช่ไหม กูว่าเหมือนกันเดี๋ยวกูเอาสีดำผสมลงหน่อย เอาละเดี๋ยวกูเพิ่มความเข้มมันหน่อยด้วยสีดำนิดนึงนะครับ เด็กครับวันนี้เราเรียนเรื่องรูปทรงนะครับรูปทรงเรขาคณิตซึ่งวันก่อนเราเรียนมาจาก รูปร่างแล้วนะครับที่เราดีดสีลงไปนะครับนี่ แสง เงานะครับ วัตถุที่โดนแสง มีเข้มมีอ่อน อ่อนกลางเข้ม นะครับมันก็จะเป็นรูปทรงเช่นเดียวกันครับ เป็นรูปทรงได้มันก็ต้องโดนแสงแล้วก็มี อ่อนนี่ถ้าฝั่งนักเรียนเห็นจะเป็นฝั่งไหนอ่อนเอ่ยฝั่งนี้อ่อนใช่ไหมอ่อน กลางเข้มจะอยู่ด้านครูด้านที่อยู่ตรงข้ามกับแสง นะครับ เพราะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องรูปทรงแล้วเดี๋ยวครูจะพาเข้าไปหาเรื่องแสงเงาในสัปดาห์ต่อไปนะครับแล้วเราก็จะเวลาเราลงสีเราจะได้ไม่ต้องงงว่า ครูเราจะลงสียังไงให้มันสวยเข้าใจเรื่องนี้แล้วทำสีทุกสีได้สวยหมดเลยครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวครูไปรีวิวของจาก Shopee ต่อนะครับเพราะว่าครูรับจ้างรีวิวของจาก Shopee ผู้ปกครองท่านใดมีของมาให้ผมรีวิวเป็นขนม ส่งมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ